พี่อยากให้กิน
อยากให้กินใช่ไหม
ดูความใหญ่นะคะทุกคน
ป๊าบ
โอ้โห
ใหญ่มาก
ใหญ่เวอร์
เออ
มีน้ำจิ้มไหมนี่
นี่ค่ะ
โอ
ป๊าบ้
แต่อันนี้หอยใหม่มันจะเนื้อดำหน่อย
อืม
แบ่ง
อืม อืม จริงๆเขาจะกินกับทินน้ำกลนเออหาลงไปแล้วละได้ไหม
กิน
เอาสี่ตัว
สี่ตัวค่ะ ไม่เอาตัว70มามันอ้วนนะ
ไหนอ่ะ
โอ
นั่นน่ะ
้
มันจะกินหมดไหม
ตัวใหญ่มาก
เราก็แบ่งครึ่ง
เหรอ
เอาไปสัก3ตัว
แบ่งครึ่งเหรอ
แล้วมันอร่อยกว่ามันเป็นสุราษฎร์
จริงอ่ะเอาลองมาเอาลอง70ตัวหนึ่งได้ไหม
ได้เอานี้สอง
ค่ะ
พี่อยากให้กิน
อยากให้กินใช่ไหม
ดูความใหญ่นะคะทุกคน
ป๊าบ
โอ้โห
ใหญ่มาก
ใหญ่เวอร์
เออ ร้านเจ๊ปลาซีฟู้ดเหมือนเดิม
อันนี้ตัว 70นะคะ ตัว 70จะขนาดประมาณนี้
อ่ะขอดูตอนปอกหน่อย
อ่ะแม่กำลังปอกนะ
อันนี้ตัว50 50จะแบบบางๆลงมาหน่อยนะคะ
อ่ะ
อันนี้พี่เขาแกะให้กินสดเลยนะคะทุกคน มีน้ำจิ้มไหมนี่
นี่ค่ะ
โอ
ป๊าบ้
แต่อันนี้หอยใหม่มันจะเนื้อดำหน่อย แต่พอล้างน้ำมันก็จะไอ้นี่หน่อยค่ะ จะกินสดเลยไหมล่ะ
กินสดเลย
กินตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
พี่ล้างหอยก่อน
ตัวใหญ่มาก อันนี้ต้องแบ่งครึ่งเหรอ
ก็ให้แม่กินอ่ะตัวเดียวก็จุกอ่ะ
ฮะ แม่มันใหญ่ไป
เนี่ยตัวใหญ่นะ
ใหญ่มาก
ระวังหน้า
อันนั้น50
อันนี้50ค่ะ
อันเนี้ยตัวละ50
อันนี้ตัว50อันนู้นตัว70นะคะ ตัวใหญ่ไปไหมอ่ะ จะเข้าปากได้ไหมอ่ะ
ก็แบ่งครึ่งเอา ทำตาเหลือกอ่ะ
ใหญ่พูด
เดี๋ยวหนูกินตรงนี้เลย
เป็นตัว 40นะคะ
เอาตัวไหนกินลูก
จะเล็กลงมาหน่อย
กินทั้งหมดอ่ะกินตรงนี้แหละไม่ต้องห่อ
ทั้งหมดตรงนี้เลยอ๋อมีคุณแม่มาด้วย
ใช่ใช่ให้แม่กิน
เอาต้องซื้อเครื่องไหม
เอา
เอาอะไรบ้าง
น้ำจิ้ม เอามาเซตหนึ่งเลยอ่ะ เลย
เดี๋ยวก็ถินแถม
เอากระถินแถมหรือว่ายังไงคะ
แถม
โอ้โห
พอไหมกระถินพอไหม
พอค่ะ มายินนี่
มันจะนำบอก
อืม
เงินเนาะ
อืม อ่ะแกะเลย โหแต่ตัวนั้นใหญ่มาก ให้แกหั่นให้หั่นได้ไหมคะ
ได้เดี๋ยวพี่อ่าน
เออแบ่งครึ่ง
ต้องแบ่งค่ะไม่แบ่ง
มันเหลือปาก
พูดกันอะอย่างนี้เลยเนาะ
อันนี้เพลงค่ายไหนนี่
เป็นหยังดอก
อะไรไม่รู้ อืม
แบ่งแล้วก็ยังใหญ่อยู่
ใหญ่มากขนาดแบ่ง
โอ้โห ตัวมันหนามากเลยนะ
อุ้ยโทษโทษ หนาด้วย
อ่ะลุยค่ะ
อันนี้คือตัว70นะคะทุกคน
เอาสอนมาสิซื้อให้
ตัวยังใหญ่อ่ะ
เนี่ยยังเราก็อยากกิน
แล้วพี่น้องอันครั้งแรกในชีวิตเด้อจ้ะ
อืม อืม
เห็นแต่ในคลิปเพิ่นเนาะ ก็สิมาลองเบิ่ง
<laughs> ลองแบบสดๆอ่ะ
เป็นจังได จ้ะ
เห็นคลิปด้วยเหรอคลิปเขาออกรายการอะไรเนา
เอาตัวไหน
ค่ะ
ะ
มาทดลองโดยเจ้าของเองเนาะ
หนูแหละมาถ่ายวันนั้นน่ะกินตัวหนึ่งวันนั้นน่ะ
ใช่ไหม เราลูกชายไปดูแม่แม่ออกทีวี
อ๋อ <laughs> เขามาแอบถ่ายใช่ไหม อืม
ยังไม่รู้เรื่องกับเขาเลย
อืมกินตัวใหญ่
ใส่หลายๆเนาะ
ใส่เยอะๆค่ะจะอร่อย
ใส่เยอะๆ ตักอยู่บ่นี้ไล่เขาเลยบ่
อ่าไปเลย
เดี๋ยวพาเขาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ช้อน ช้อนตักใส่ปากเลยปะเนี่ย
อืม
น้ำมันหยด
ว่าอยู่น้ำอะไรวะ
อืม
โอ้ย เด้อพี่น้องเด้อ
แต่วันนั้นมาตอนเช้า เช้าเช้าใช่ไหมตอนประมาณ6-8
ใช่ใช่
โมง
ประมาณนั้น
อืม
หวานไหมแม่
เอากระถินใส่อีก
อืมอืมอืม
มันเหนียวบอก
หวาน
กระถินใส่
กรอบ
อยู่ไหม
อีก
อยู่กรอบอยู่หวาน
หวานอยู่เพราะว่าเพิ่งมา
อืม
พี่เองเพิ่งจะแช่น้ำตอนนี้มันก็เลยยังไม่ขาว
อ๋อ เป็นจังไหน
เขาจะกินคนละรสกับตัวนี้เราต้องลองสองอย่างแล้วจะรู้ ว่าของตัวนี้จะอร่อยกว่า
อืม
ตัวใหญ่
ไป
ครั้งแรกในชีวิตเด้อพี่น้องนี่เด้อ
<laughs> ไปค่ะ เป็นจังไหน
สดน้ำ
หวาน
พูดน้ำจ้ะอืม
<laughs> แซ่บ
อืม
แต่หอยสดจริงอะไรจริงเด้อ
อืม
แต่น้ำจิ้มร้านนี้
มะนาวแท้
มะนาวแท้
โอ้ยหยด อืม อืม อืม
เอาไปไหม เอาแล้วไม่เผาไม่กินกันหรอ
อืม
เดียวเก็บ
น้ำพริกเผา
อืม อร่อยเหมือนเดิม
แม่หนูขอน้ำพริกเผาดีกว่า
ขอน้ำพริกเผา
อ้าว หลายใจแล้วเธอเนี่ยอืมเอามา
บางคนเขาก็ชอบกินไงขายดีอยู่บ้าง
เอาน้ำจิ้ม
วันนี้เขาก็ว่า
เดี๋ยวกันนะเอาผักออกกันเนาะ
อืม
ผักออกก่อนเนาะ ไปหลายๆพี่น้อง
<laughs> ที่จริงเขาจะกินกะทิน้ำกลนเออหายลงไปแล้วละ ไม่ต้องกลัวเลอะ ไปค่ะแซ่บบ่หันมา
อันไหนอร่อยกว่า บอกเขาไป
ตัวเล็กหรือตัวใหญ่
ไม่มีกระดาษทิชชู่
แต่ปะ
หวาน
ตัวเล็กกับตัวใหญ่ตัวไหนอร่อยกว่า
ตัวเล็ก
ตัวเล็กอร่อยกว่า
ตัวเล็กอร่อยกว่า มันกรุบกรุบจุบนี่ค่ะ
ใช่
ใครหาร้านไม่เจอมาที่ร้านเจปาซีฟู้ดนะ ที่ละตลาดเจ๊จุกลานโพ